สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้เชฟกระทะห่างผู้หนาหักหนาหักมาอีกแล้วครับ มื้อนี้เลิกเรียนครับสิมาเฮ็ดผัดไข่ใส่บวบเด้อครับ เลิกเรียนมาก็สิไปเฮ็ดงานก่อนแล้วก็ค่อยไปเล่นเด้อครับหน้าที่ครับถ่ายคลิปบ่โดนครับถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จังสิไปเล่นน้ำหมู่ครับ อันดับแรกเฮากะ เตรียมกระเทียมกันเลยนะครับ ทุบๆๆไปเลยครับ ทุบเสร็จแล้วก็สับครับให้มันมุนๆจักหน่อยครับ อันนี้ลูกบวบเด้อครับทุกคนบ่แม่นแม่บวบครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอียสิยำบ่ได้ครับ วันนี้เอาเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนครับเดี๋ยวกระทะมันสิไหม้ครับ เอากระตัดหัวตัดหางออกก่อนเด้อครับ มือกาวไว้อยู่เด้อครับบ่ผัดดอกครับ เอาตรงนั้นต้นบางๆครับเพราะว่าเดี๋ยวอีตากับยายสิยำบ่ได้ครับ บวบมันหลายครับใส่เวลาหั่นโดนอยู่ครับ สั่วสิแล้วนะครับ แต่ว่ามือก็ปลอดภัยดีครับ คนข้างหลังก็นั่งมึงตั้งหน้าตั้งตาบ่ปากบ่เว้าครับมื้อนี้เพิ่นมาแบบเงียบครับบ่ส่งเสียงครับแม่ไงเอ้ยก็นั่งบ่ปากบ่เว้าเนาะ
โอ้ยบ่ทันได้สุกเลย สุกแล้วสิเว้าอยู่
ว่าเป็นหยังครับใส่มีดง่ายๆแบบนี้มีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆครับ มีดบาดมือกับผู้เป็นหยังครับ ไปโรงพยาบาลทันครับ
<laughs> ผู้ใดบอก
ผัดบวบนี่สิผัดไปกินกับอียายตอนแลงเด้อครับ แล้วก็อีตานำครับบ่ได้กินตอนท้ายคลิปเด้อครับ มาครับเตรียมผัดกันเลยครับเตรียมเครื่องเรียบร้อยครับ น้ำมันครับน้ำมัน
พอ
กระเทียมครับใส่ไปเลยนะครับ บวบครับบวบใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับน้ำมันไม่กระเด็นใส่ครับ แต่ที่รู้ๆกระเทียมไหม้เรียบร้อยครับ เวลาผัดเขาก็ต้องคล่องแคล่วว่องไวแบบนี้นะครับเชฟกระทะห่างครับ ต้องคล่องแคล่วแบบนี้ล่ะครับ เติมน้ำจักหน่อยครับ
พอ
ผงชูรสครับใส่ไปเลยนะครับ รสดีครับรสดี นี่น้ำตาล
บ่ต้องใส่หลาย
น้ำตาลครับ
พอ พอ
บวบสุกแล้วเราก็ใส่ไข่เด้อครับ ตอกไข่แล้วก็ตอกแบบมืออาชีพนะครับ ตอกมือเดียวครับไม่ต้องตอกสองมือนะครับ เดี๋ยวมันสิบุเป็นเชฟกระทะห่างครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือแป๊บนึงนะครับทุกคน ล้างมือเสร็จแล้วเขาก็มาเคลียร์ค้นๆไข่ครับ ผัดบวบผัดง่ายๆครับบ่ซับซ้อนครับ เสร็จแล้วเขาก็ซิมมึงนะครับ ว่าได้บ่รสชาติครับ
เป่าก่อน
อืมแซ่บครับ เสร็จแล้วเขาก็เทครับ นี่นะครับผัดบวบฝีมือบักหลาครับแซ่บๆน้ำกันครับ คลิปนี้บักหลาก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเอาไว้กินตอนแลงเด้อครับเจ้าบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อครับ